อีสานคึกคัก Startup Thailand League ทีมหวานใจไทยสาโท มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คว้าแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า พร้อมยกทัพเข้าชิงแชมป์ระดับประเทศในเดือนกรกฎาคมนี้ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NIA เปิดเวทีการแข่งขัน Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า ระดับภูมิภาคที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดสตาร์ทอัพระดับมหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศ โดยปีนี้ทีมหวานใจไทยสาโท นักศึกษาจากมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คว้ารางวัลชนะเลิศในระดับภูมิภาค และพร้อมลงแข่งขันสนามใหญ่ ชิงแชมป์ระดับประเทศในเดือนกรกฎาคมนี้ งาน Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า ได้จัดต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ เก้า ซึ่งในการแข่งขันระดับภูมิภาค Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า Regional Pitching เริ่มจัดขึ้นที่ภาคเหนือเป็นภูมิภาคแรก โดยเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาคอีสานที่จังหวัดขอนแก่น ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลา และภาคกลางตะวันออกที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งผู้ชนะเลิศ สาม อันดับแรกของแต่ละภูมิภาค จะได้เข้าแข่งขันในระดับประเทศ ในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคัก ภูมิภาคอีสานปีนี้ ทีมนักศึกษาให้ความสนใจเข้าแข่งขันทั้งสิ้น สี่สิบ ทีม จาก แปด มหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาประชันแผนธุรกิจสุดสร้างสรรค์ เพื่อหวังเป็นหนึ่งในตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปแข่งขันต่อในระดับประเทศ โดยทีมนักศึกษาที่คว้ารางวัลชนะเลิศระดับภูมิภาค Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันดับ หนึ่ง ถึง สาม ได้แก่ อันดับ หนึ่ง ทีมหวานใจไทยสาโท มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อันดับ สอง ทีมคีปู มหาวิทยาลัยขอนแก่น อันดับ สาม ทีม Dog Cookies จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ทั้ง สาม ทีมนี้ไม่เพียงแต่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ แต่ยังได้สิทธิ์เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าไปชิงชัยในงาน Startup Thailand League สองพันยี่สิบห้า รอบชิงแชมป์ประเทศ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ห้า กรกฎาคม องพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้
ไทยลีกนะคะก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยทำมานานภายใต้ Startup Thailand นะก็ทั้งหมด เก้า ปีนะ เก้า ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยว่าบรรดาน้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศเนี่ยให้ความสนใจในการที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการในอนาคต ส่ง business model business plan แล้วก็มีการ pitching ซึ่งตลอดความสำเร็จของ เก้า ปีเนี่ยจะเห็นเลยว่าเรามีผู้ประกอบการที่เกิดขึ้นจากน้องๆเยาวชนพูดง่ายๆเข้ามาเป็นทีม เขายังไม่จดทะเบียนบริษัท แต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเขาประสบความสำเร็จอยากจะเป็นบริษัท เรามีถึง เก้าสิบ บริษัท ที่เกิดขึ้นมาจากโครงการ Startup Thailand League แล้วเขาสามารถต่อยอดเข้าสู่ตลาด แล้วก็ได้รับเงินทุนสนับสนุน ตัวสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเองนะหลังจากที่น้องๆจดทะเบียนบริษัทปุ๊บถ้ายื่น proposal ทำข้อเสนอโครงการมา เราก็สามารถให้ทุนน้องๆ ในการที่ทำธุรกิจนวัตกรรมต่างๆ ตามที่เขามีความฝันไว้ได้ ฉะนั้นเส้นทางของ Startup League คือจุดเริ่มต้นนะของการสร้างน้องๆเยาวชน ให้สนใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งประเด็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ถ้าเรามองจริงๆนะการแข่งขันของประเทศในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ตัวผู้ประกอบการที่เป็นสตาร์ทอัพที่มีนวัตกรรมเนี่ยมักจะอยู่รอดในตลาดไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม เหตุผลหนึ่งคือเขาปรับตัวได้ไวสองคือเขามีทีมที่สามารถ adapt ให้เข้ากับสิ่งต่างๆสามคือเขามองชัดว่า pain point ที่เขาต้องปรับคืออะไร แล้วเขามี lean management พูดง่ายๆเขาไม่ได้เทอะทะ ฉะนั้นการ adapt การปรับตัวเนี่ยจึงทำได้ไว และที่ผ่านมาของสถานการณ์ของโควิดเอง เราก็มีสตาร์ทอัพรุ่นพี่ที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจโมเดลไปเยอะมาก และที่สำคัญคือเรามีอุทยานมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทยที่จะมีส่วนสำคัญในการบ่มเพาะน้องๆเยาวชนด้วยกัน ฉะนั้น Startup Thailand League ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่ส่งเสริมผู้ประกอบการให้เกิดขึ้นในอนาคตค่ะ คือจริงๆเม็ดเงินที่เราใช้ในแต่ละปีเนี่ย ถ้าเราดูตรงนี้เราอาจจะให้เงินรางวัลน้องๆไม่ได้เยอะนะ เพราะเราใช้ในเรื่องของการบ่มเพาะ เรามีกรรมการทั้งหมดเนี่ย สิบหก คณะกรรมการซึ่งถือว่าเป็นคนที่จับตัวยากมากๆในประเทศไทย ฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะลงไปบ่มเพาะน้องๆ เราเรื่องของการให้ไอเดีย ฉะนั้นเงินต่างๆที่เราทำเนี่ยเราจะลงในมหาวิทยาลัย ให้มหาวิทยาลัยไปบ่มเพาะน้องๆเอาขึ้นมา ฉะนั้นเงินรางวัลจะไม่เยอะแต่องค์ความรู้กับกิจกรรมต่างๆที่มหาลัยช่วยบ่มเพาะเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะเราเชื่อว่าหลังจากน้องผ่านจุดนี้ไปเนี่ยมันจะมีเงินภาครัฐอีกเยอะนะ ทั้ง TED Fund ทั้ง เอ็น เอ ทั้งดีป้า ทั้งตัวขององค์กรต่างๆที่ให้มาสนับสนุนแล้ว แต่เวทีนี้คือเวทีแจ้งเกิดก่อน ถ้าไม่ผ่านเวทีนี้น้องจะได้เห็นได้ไงว่าน้องอยู่ในเรดาร์ของการที่คนจะสนใจในการจะลงทุน ฉะนั้น เอส ที แอล หรือ Startup League จึงเป็นเวทีในการแจ้งเกิดของสตาร์ทอัพที่จะเป็น Rising Star ในอนาคตค่ะ เท่าที่คุยกับกรรมการนะ กรรมการบอกว่าปีนี้น้องๆเก่งมากนะ ทุกภาคด้วยนะคะ อันนี้เรามาที่ภาคอีสานอย่างเดียวจัดที่ขอนแก่น แต่ทุกภาคเนี่ยมีความโดดเด่น แล้วก็ตัวอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็ตอบโจทย์กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Health and Medical เรื่อง Wellness แล้วก็ตอบเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของ Food Agricultural แล้วก็มาเป็นเรื่องของปัจจุบันนี้ก็คืออุตสาหกรรมจะต้อง transform ตัวเองแบบไหนบ้าง ทั้ง Green Economy Green Technology และสำคัญที่สุดนะ น่าจะตอบโจทย์ตรงใจกับนวัตกรรมเชิงพื้นที่อัตลักษณ์ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Soft Power Travel Tech อะไรพวกนี้ ก็จะเห็นเลยว่าดึง pain point ในพื้นที่เข้ามาตอบโจทย์เพื่อทำธุรกิจค่ะแน่นอนที่สุดนะ ตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีคำว่า Entrepreneurial University ก็คือมหาลัยผู้ประกอบการ Startup Thailand League ถือเป็นหนึ่งโครงการที่จะช่วยกระตุ้นให้มหาวิทยาลัยสามารถเป็นมหาวิทยาลัยผู้ประกอบการได้จริง ฉะนั้นทุกๆปีนั้นมหาวิทยาลัยก็จะร่วมกับเราเยอะเรื่อยๆ ถ้าจำไม่ผิดปีแรกจะประมาณ สามสิบ กว่ามหาลัย ปัจจุบันนี้เท่าที่ดูข้อมูลมา ล่าสุดก็เกือบจะ ห้าสิบ มหาวิทยาลัยทั่วประเทศร่วมกับเราในโครงการนี้ แสดงว่าความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆให้ความสำคัญทั้งรัฐและเอกชน ฉะนั้นต่อไปในอนาคตเชื่อครับว่าประเทศไทยเราจะเป็นชาติที่พัฒนาสตาร์ทอัพแล้วสามารถส่งเสริมให้เติบโตในธุรกิจได้ เพราะเราเชื่อว่าตัวมหาวิทยาลัยเองก็เป็นแหล่งสำคัญในการบ่มเพาะน้องๆเยาวชนให้เป็นผู้ประกอบการค่ะ